ผมรอความตายอยู่ ไม่มีใครมาช่วยแล้วเราเราจะอยู่ไปทำไมล่ะ
อ่า
เราไม่มีค่าเช่าบ้านเราก็ต้องมานอนแบบอาศัยนอนแบบนี้เนี่ยผมรอเนี่ยรอจังหวะว่าจะทิ้งร่างเมื่อไหร่
สวัสดีค่ะ ลุงอยู่ไหนคะเนี่ย
ระวังนะพี่นุ้ย ไหนลุงอะลุง
ลุง ลุงอยู่ตรงไหนคะลุงคะ
ลุงครับ
ครับ
อยู่ตรงไหนคะเนี่ย
อยู่เนี่ยร่างอยู่เนี่ย
ลุงสวัสดีครับ
ครับ
ลุงอยู่ตรงนี้เหรอ
อยู่ตรงนี้ครับ
ทางเข้าลำบากมากเลยนะฮะดูจากมันมันเป็นปูนแค่นี้เองแล้วต้องต้องอาศัยนอนนอนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมลุง
นอนอยู่ตรงนี้ครับนอนนี่ที่นอนอยู่นี่
เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไม้ไปติดลุงนะครับ โอ้เอามาได้ละ ขออนุญาตนะ นี่นะฮะคือบ้านที่ลุงอาศัยอยู่ อันนี้ลุงอยู่มากี่ปีแล้วครับ
ถ้ารวมกันในสวนด้วยข้างนอกนี่ด้วยยี่สิบกว่า
ยี่สิบกว่า ทำไมถึงย้ายมาอยู่นี่ทำไมถึงคิดว่าอยากย้ายมาอยู่ตรงนี้ลุง
ก็มันคือเราไม่ไม่มีค่าเช่าบ้าน
อ่า
เราไม่มีค่าเช่าบ้านเราก็ต้องมานอนแบบอาศัยนอนแบบนี้
อ่าคือมัน
คือมันประหยัดนะประหยัดเพราะเดี๋ยวนี้ค่าค่าครองชีพมันแพงอาหารการกินแพงหมด
รู้สึกยังไงที่ต้องมาใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้
คือแบบมันคือเราทำใจ
น้อยใจในโชคชะตาป่ะคุณลุง
ครับมันเป็นแบบนั้นนะจริงๆเลยคือแบบแต่ผมนั่นนะผมมีธุรกิจผมนะ ผมต้องถ้าผมทิ้งร่างแล้วผมต้องกลับไปไปดูแลธุรกิจนะ ผม เนี่ยผมรอเนี่ยรอจังหวะว่าจะทิ้งร่างเมื่อไหร่
ทิ้งร่างคือตายเหรอครับคุณ
ตายครับตายครับรอผมรอความตายอยู่
ทำทำไมลุงถึงคิดคิดถึงตรงนั้นนะ
ไม่ ก็เราจะได้เดินทางไงมันไม่มีใครมาช่วยเราเราไม่มีใครมาช่วยแล้วเราเราจะอยู่ไปทำไมล่ะ
มัน ไปอยู่ที่ที่ดีกว่านี้ยังดีกว่า
ใช่ใช่ผมก็ผมบอกแล้วไงผมจะกลับไปทำธุรกิจ
นั่นนั่นเป็นความหวังเดียวที่ ที่ลุงมี
ลูกเมียลุงไปไหนฮะ
ลูกเมียผมยังไม่ได้แต่งผมยังไม่ได้แต่งงาน
ถ้าเลือกย้อนเวลากลับไปได้คุณลุงอยากย้อนเวลากลับไปไหม
ไม่ไม่ย้อนนะผมจะไปนู่นเลยผมจะไปทำธุรกิจเลย ผมไม่ย้อนแล้วไม่ย้อนมันเวลาไป จะไปอนาคตข้างหน้า
ไม่ไม่คิดที่จะแบบว่า
ไม่ไม่กลับไม่กลับไป
กับชีวิตนี้แล้ว
ไม่กลับไปข้างหลังจะไปอนาคตข้างหน้า ถิ่นนี้คือแหลมทองทับเนื้องนองของเราเผ่าไทยไล่นาเขียววิไลประเทศไทยรักเยี่ยงชีวาศาสนาดังฝนธรรมพุทธพระธรรมน้อมนำสุภาอีกองค์พระราชาฟันชีวาฟ้าเบิกบานสุขตลานชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีเด่นใจมันคิดลูกหลานและแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันลาวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่าลุกลาน
ลุงครับ วันนี้ลุงอยากให้เราช่วยเหลืออะไรลุงบ้าง
ช่วยทางด้านการเงินน่ะมันเพราะละผมไม่พอใช้เงินแต่ละแต่ละเดือนนี่ไม่พอใจ
ผมสัญญาผมจะไปหาของที่ลุงอยากได้มาให้
ครับ
สัญญา แล้วผมมีเซอร์ไพรส์ให้ลุงด้วย โอเค
บอกตรงๆเลยครับ ที่ที่ลุงเรียกว่าบ้าน มันไม่น่าจะเป็นบ้านได้ครับ สภาพบ้านของลุงที่อยู่ใต้สะพาน เป็นแค่ที่ซุกหัวนอนเล็กๆ และสภาพแวดล้อมก็คือ น้ำเน่า ที่อยู่ต่ำกว่าที่นอนของลุงไม่เยอะครับ ต้องบอกเลยว่ากลิ่นนี้ มีตลอดเวลาครับ นอกเหนือจากกลิ่นแล้ว ยังมียุง ต้องบอกได้เลยว่าเยอะมากๆครับ และไม่อยากคิดเลยครับ ว่าจะมีสัตว์เลื้อยคลาน อยู่ในละแวกที่ลุงเรียกว่าบ้าน มากแค่ไหน และคุณลุง จะต้องอาศัยอยู่ กับสภาพแวดล้อมแบบนี้ บอกตรงๆครับ สะท้อนใจมากๆ คุณลุงเป็นผู้สูงอายุแล้ว ยังจะต้องมาปีน ขึ้นลง ที่ที่คุณลุงเรียกว่าบ้าน ซึ่งบอกเลยครับ อันตรายมากๆ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงเห็นคุณลุงเขาร้องเพลง
เออคุณร้องเพลงด้วย เออเอางี้ไหมเรามีเซอร์ไพรส์พิเศษให้ลุง
อืม
กีตาร์
เราก็จะได้ร้องเพลงแล้ว
เราพูดให้เขาได้ยิน กีตาร์ปะ นี่นะครับเซอร์ไพรส์ที่เราจัดให้ลุงลุง AW8 จัดให้แล้ว เพิ่มเสียงดนตรีเข้าไป เข้ากับเสียงร้องลุงเป๊ะ
โอเคเซอร์ไพรส์เลยค่ะ
เซอร์ไพรส์ครับ
เราได้เตรียมสิ่งของจำเป็นและเงิน เพื่อมอบให้กับลุง รวมไปถึงเซอร์ไพรส์ให้กับลุงด้วย เพราะลุงเป็นคนชอบดนตรีชอบร้องเพลง
เป็นไงลุง
ครับ
ดีใจไหมครับ
ดีใจครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่าต้องขอบคุณท่านที่มีมีน้ำใจมาเยี่ยม มีน้ำใจมาเยี่ยม
ลุงคิดว่าลุงจะเอาเงินไปทำอะไรบ้างครับ
ครับ เขาจะเก็บไว้ใช้หน่อยเก็บไว้ใช้ใช้ไปแบบใช้นานๆหน่อย คือผมใช้ประหยัดนะ ประหยัดคือประหยัดเลยอันไหนไม่จำเป็นผมไม่ซื้อ
ครับ
ผมซื้อแต่สิ่งที่มันจำเป็น
แล้วแล้วผมก็มีเซอร์ไพรส์ให้ลุงด้วยผมเห็นว่าลุงชอบร้องเพลงผมก็เลยนำกีตาร์มาให้ครับลุงเผื่อจะสร้างอาชีพได้
ครับ อ๋อ ดีใจครับที่อุตส่าห์แวะมาเยี่ยม ขอบคุณ AW แปด ด้วยครับ
สิ่งที่น่าเศร้ากว่านั้นก็คือ ในระหว่างที่สัมภาษณ์ คุณลุงพูดแต่ว่าอยากจะทิ้งร่างไปครับ นั่นก็คือ การตายครับ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ลุง มีชีวิตต่อไป และมีความสุขนะครับ
รู้สึก ดีใจนะที่ลุงแกได้อย่างน้อยก็มีชีวิตนี้ที่ดีขึ้นนะเพราะว่าดูจากสภาพพี่เห็นไหมที่ว่า
อืมเป็นนุ้ยนึกก็มานอนไม่ได้นึกก็งงว่าแบบเฮ้ย ลุงอยู่ไหนยังไงพอเห็นน้ำอ้าวนอน
เออคือมันไม่ใช่ที่ที่อยู่ของคนนะพี่
ใช่ เออ
แล้วก็ทั้งยุงทั้งเชื้อโรคถ้าสมมติน้ำท่วมนะ
อ่าฮะ
คือแกคือนอนแช่น้ำเลยนะ
ต้องขอขอบคุณ AW แปด ด้วยนะคะที่ช่วยคุณลุงขอบคุณมากๆนะคะ
ถ้าใครอยากให้เราทำความดีแบบนี้อีกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
อ๋อ
อ่าสักหน่อยสักหน่อย
ถิ่นนี้คือแหลมทองทับเนืองนองของเราเผ่าไทยไร่นาเขียววิไลประเทศไทยรักเยี่ยงชีวาศาสนาดังฝนช่ำพุทธพระธรรมน้อมนำสุภาอีกองค์พระราชาฟันชีวาฟ้าเบิกบานสุขตลานชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีเด่นใจมันคิดลูกหลานและแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันลาวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่าลุกลาน